วันนี้เงียบเกินไป ไม่มีแม้แต่เสียงฝีเท้า หรือฉันมาผิดวันกันแน่ สมุดเล่มนี้ มันไม่ได้อยู่ตรงนี้เมื่อกี้ แล้วมันมาจากไหน นี่มันเรื่องของทอมกับวีวี่ แล้วใครเป็นคนเขียน ทำไมรู้สึกเหมือนมีใครจ้องฉันอยู่ตลอดเวลา มีบางอย่างที่ฉันปิดไว้ไม่ได้อีกแล้ว และมันอาจสายเกินไป ทางนี้หรือทางนั้น ไม่มีใครรู้ว่าจะกลับออกมาได้ไหม ความจริงทั้งหมด มันไม่ได้มาจากอนาคต แต่มาจากอดีตที่พวกเราลืมไปแล้ว ประตูนี้ไม่เคยถูกเปิด และไม่มีใครกล้าปิดมันอีกครั้ง แม้ทุกอย่างจะจบลง แต่เสียงกระซิบจากอีกฝั่งของความจริงจะไม่มีวันเงียบไป